วันนี้เพื่อนมาแจกไม่ได้มารีวิวนะคะ และนี่คือเสื้อวาสนา Collection 2024 เฉดที่ 1 สตรอเบอรี่เปรี้ยวหวานน่ารักนุบนิบ เฉดที่ 2 นมสดดูเรียบนุ่มสบายตา ตา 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 เฉดที่ 3 อุ๊ย เอาใหม่ เฉดที่ 3 อเมริกาโน่ เข้มพอดี ดุดันเท่ๆ อ่ะ มันดูอีกรอบ 1 2 3 ดูใหม่ slow motion อีกรอบ ทั้งหมดนี้คือเสื้อวาสนา Collection 2024 ผ้าดีมี 3 เฉด ไม่แนะนำให้เลือก แต่แนะนำให้เก็บทุกเฉด เพียงคุณถ่ายรูปคู่ผลิตภัณฑ์ วาสนาชนิดใดก็ได้ แป่ะลงในคอมเมนต์ เราจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ รีบหน่อยนะคะ 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวค่ะ เลือกเฉดไหนดีคะ คุณพี่คะ มีให้เลือกหลายเฉดนะคะ